ไหนโชว์ผลงานกันหน่อยกับคันอิเล็กต้า
ไม่อยากจะบอก
กล่องเนี้ย ประมาณชุด ห้าคันต่อกล่องจะเป็นกล่องใหญ่นะคะ สั่งทำพิเศษนะ นี่ก็ไม่เยอะมากหรอก วันนี้ส่งกันห้ารอบ
ก็ใครที่ ใครที่ทักมาแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ รีบเลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะ ดูส่งกันประมาณนี้
อ่า เนี่ย นี่อะไร
อีเล็กต้าสิบฟุตสปิน
อีเล็กต้าทั้งนั้นนะคะพวกกล่องยาวๆเนี่ย
เห็นไหม
เออ นี่มีกี่มัด มีกี่มัด
นี่ถ่ายหัวถ่ายหัวไปดู
อันเนี้ยรอบที่รอบสุดท้ายรอบที่ห้านะคะ
อ่า
ของวันจันทร์นะ ก็
อ่า
เบาๆ กับอีเล็กต้านะคะแล้ววันนี้ก็
อ่าสวยสังหาร
สวยสังหารนี่ส่งแก๊ปกันก็ทั้งวันนะ นี่ เนี่ยกล่องละห้าคันหกคันสิบคันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจช้านะคะ หนูบอกได้เลย พลาดรอบพลาดรอบนี้นี่ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ
ปีหน้าเลยแหละครับเอาเดี๋ยวงัดให้ดูอีกทีนึง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ปีปีหน้าจะได้มาหรือเปล่ากลัวมันจะเลยสิ ความสวยระดับนี้
อ้าว
เบสนี่คนเขาเก็บกันเยอะนะเก้าฟุตกับสิบฟุตเนี่ย เพราะว่าครั้งที่แล้วเบสมันมา มันมาแค่ร้อยห้าสิบคัน หมดภายในวันครึ่งสองวันเอง เนี่ย กดอีกที่ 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 อือหือ
งัดกันขนาดนี้ไหมเนี่ย
ต้องงัดกันขนาดนี้ไหมคันไม่ถึงพันห้าเนี่ย ต้องงัดกันขนาดนี้ไหม
มันไม่ถึงพันห้าเนี่ย เอ็กคอร์ทั้งคันด้ามก๊อกเคลือบแล้ว รีซีทแต่ง
นี่เห็นเงาเงาไหมเนี่ยเงาเงา X เนี่ยคือ X คอร์สไปจนถึงปลายเลย นะฮะ วันนี้ทีมงานแอดมินกับคนแพ็คของก็จะสภาพทรุดโทรมกันหน่อยนะ
นะ เหนื่อยหน่อยนะแต่ว่า
เหนื่อยเลยแหละ เกือบสามสี่ร้อยกล่องได้ วันนี้เรียกรถห้ารอบ
แต่ว่าต้องรีบนะ
ต้องรีบนะ ใครบอก ใครบอกว่ารอสิ้นปีก็รอกันเจอกันปีหน้าเลยดีกว่า นะรอรอบหน้าเลย รอบนี้คงไม่ทันหรอกหนูบอกให้สิ
สวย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 
หนูบอกให้เบาๆ เนี่ย ส่งจริงอะไรจริงกับร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ ถึงขั้นต้องสั่งผลิตกล่อง
ของตัวเอง
ของตัวเองนะคะ เพราะว่าส่งกันทุกวัน นี่ ดูความเด้งหน่อยดิ
นี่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 
เนี่ย เวทโหดแต่เด้งยันปลายนี่ดูที่ข้อต่อเขาเลยค่ะ ด้ามยังเด้งเลยค่ะพี่ แล้วลองคิดดูดิ เจอรถทงรถถังอะมันคงสนุกน่าดูอะ
เฮ้ยรถมาแล้ว
รถมาแล้วส่งของดิจ้าไปดีกว่า
ไปต้อง